เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของผู้อพยพในสหรัฐกันหน่อยนะครับ เพราะว่าหลังจากที่กฎข้อบังคับ Title สี่สิบสอง นะครับที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับเพื่อใช้คัดกรองผู้อพยพที่จะเข้ามาในสหรัฐในช่วงที่โควิดแพร่ระบาด มีผลบังคับใช้นะครับถึงแค่สัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้มีความกังวลว่าต่อจากนี้ไปจะทำให้มีผู้อพยพหลั่งไหลเข้ามาชายแดนที่สหรัฐจนควบคุมไม่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องนี้กันนะครับกับรายงานพิเศษของคุณมัชยากรมีทรัพย์ปรุงครับ
สหรัฐอเมริกาเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ต้องรับมือกับกระแสผู้อพยพย้ายถิ่นฐานที่มีความหวังถึงชีวิตที่ดีกว่าในประเทศที่มีความปลอดภัยมีสิทธิขั้นพื้นฐานต่างๆและมีตำแหน่งงานรองรับ แต่การจะขอลี้ภัยเข้าสหรัฐได้อย่างถูกต้องก็จะต้องผ่านกระบวนการขั้นตอนต่างๆซึ่งในบางครั้งก็มีการปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์หรือตามนโยบายของผู้นำประเทศในขณะนั้น ถ้าย้อนกลับไปสมัยของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็รู้กันดีว่ามีนโยบายที่ไม่ค่อยเป็นมิตรกับผู้อพยพ ยกตัวอย่างชัดๆคือการสร้างกำแพงกั้นระหว่างพรมแดนสหรัฐกับเม็กซิโก ผนวกกับการระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วงปี สองพันยี่สิบ ทรัมป์ก็สั่งให้มีการบังคับใช้ข้อบังคับที่เกี่ยวข้องกับสาธารณสุขที่เรียกว่า Title สี่สิบสอง เพื่อสกัดกั้นการเดินทางข้ามแดนของผู้อพยพ ล่าสุด Title สี่สิบสอง เพิ่งจะสิ้นสุดการบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมกลายเป็นประเด็นที่สร้างความกังวลอย่างมากในสหรัฐตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ตามหลักการสหรัฐมีกฎหมายรองรับสิทธิของผู้ลี้ภัย หากมีผู้อพยพเข้ามาเหยียบแผ่นดินของสหรัฐไม่ว่าจะถูกกฎหมายหรือไม่ พวกเขาจะมีสิทธิ์ขึ้นศาลเพื่อร้องขอสถานะผู้ลี้ภัย แต่ Title สี่สิบสอง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกฎหมายสาธารณสุขปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ให้อำนาจเจ้าหน้าที่ชายแดน ปฏิเสธการเข้าประเทศของผู้อพยพได้ทันที โดยไม่ต้องผ่านขั้นตอนการพิจารณา หรือเปิดโอกาสให้ขอลี้ภัย และมันถูกนำกลับมาบังคับใช้อีกครั้งในสมัยของโดนัลด์ทรัมป์เพื่อลดความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระหว่างที่บังคับใช้ Title สี่สิบสอง มาได้กว่า สาม ปี มีผู้อพยพที่ได้รับอนุญาตให้อยู่ในสหรัฐชั่วคราว หนึ่งล้านแปดแสนคน และมีผู้ที่ถูกปฏิเสธและส่งตัวกลับไปประเทศต้นทาง สองล้านแปดแสนครั้ง อาจจะดูเป็นจำนวนที่เยอะ แต่เจ้าหน้าที่ระบุว่า Title สี่สิบสอง ไม่ได้กำหนดบทลงโทษที่รุนแรงหรือชัดเจน อย่างมากก็แค่ปรับเงิน ทำให้มีผู้อพยพหลายคนที่ถูกส่งตัวกลับไปแล้ว ยังพยายามกลับมาข้ามแดนอีก จากสถิติที่เห็นตรงนี้ก็ทำให้ฝ่ายที่สนับสนุนมองว่า Title สี่สิบสอง คือมาตรการที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในการจัดการผู้อพยพไม่ให้เกิดความแออัดตามจุดผ่านแดนหรือตามชุมชนติดชายแดนต่างๆ ส่วนฝ่ายที่เห็นต่างก็บอกว่าการที่ Title สี่สิบสอง อนุญาตให้เจ้าหน้าที่ขับไล่ผู้อพยพโดยไม่เปิดโอกาสให้ทำเรื่องขอลี้ภัย เป็นกฎหมายที่ขัดขวางไม่ให้ผู้ลี้ภัยได้ใช้สิทธิหรือใช้เสียงของตัวเอง แต่ล่าสุดเมื่อ Title สี่สิบสอง สิ้นสุดการบังคับใช้ในสมัยของประธานาธิบดีโจไบเดน ก็มีกระแสความกังวลว่าจะเกิดคลื่นผู้อพยพจำนวนมหาศาลที่แห่กันมาขอลี้ภัยข้ามพรมแดน แม้แต่อดีตประธานาธิบดีทรัมป์เองก็ออกมาเตือนว่าในวันที่ Title สี่สิบสอง สิ้นสุดจะกลายเป็นวันแห่งความอัปยศของชายแดนสหรัฐเม็กซิโก เพราะจะต้องรับมือกับผู้อพยพเป็นล้านคน พอมีการคาดการณ์แบบนี้หลายคนก็เริ่มหวาดวิตก กลัวว่าเจ้าหน้าที่จะรับมือผู้อพยพไม่ไหว และกลายเป็นวิกฤตผู้อพยพครั้งใหญ่ แต่ถ้ามาดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ตอนนี้ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์แล้ว ยังไม่มีรายงานของคลื่นผู้อพยพนับล้านคน ตรงกันข้าม มีรายงานว่ายอดของผู้อพยพที่ชายแดนลดลงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะในความเป็นจริง ต่อให้ไม่มี Title สี่สิบสอง ก็มีข้อบังคับอื่นที่มีการใช้งานอยู่แล้ว คือ Title แปด หลักการของ Title แปด คือ ผู้อพยพจะต้องผ่านขั้นตอนการพิจารณาตรวจสอบประวัติอย่างเข้มงวด ซึ่งภาระก็จะไปตกอยู่กับเจ้าหน้าที่ที่ไม่สามารถปฏิเสธผู้อพยพได้ทันที ต้องทำไปตามกระบวนการที่ใช้เวลานาน และผู้ลักลอบข้ามแดนผิดกฎหมายหรือผู้ที่ถูกส่งตัวกลับ ก็จะถูกสั่งห้ามเข้าสหรัฐเป็นเวลาอย่างน้อย ห้า ปี ถ้ายังดื้อด้านกลับมาอีก คราวนี้ก็จะถูกตั้งข้อหา ดำเนินคดีและถูกจำคุก นอกจากนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนก็พยายามจะรับมือต่อสิ่งที่หลายฝ่ายเป็นกังวล ว่าจะมีผู้อพยพไหลทะลักมามากเกินไป จึงออกกฎเพิ่มเข้าไปอีก ซึ่งกำหนดให้ผู้อพยพต้องขอลี้ภัยจากประเทศทางผ่าน และต้องลงทะเบียนนัดหมายผ่านแอปพลิเคชัน ซี บี พี วัน ส่วนผู้ที่ข้ามแดนผิดกฎหมาย ก็จะถูกสั่งห้ามเข้าสหรัฐเป็นเวลา ห้า ปี แต่กลายเป็นว่าตอนนี้นโยบายของไบเดนกำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ว่าเลวร้ายไม่ต่างจากนโยบายกีดกันผู้อพยพของทรัมป์ มันดูเหมือนการลอยแพผู้อพยพทำให้ชีวิตของพวกเขาตกอยู่ในอันตราย และท้ายที่สุดแล้วก็จะไม่สามารถแก้ปัญหาหรือช่วยเหลือใครได้ เพราะต้นเหตุของการอพยพ ซึ่งก็คือความโหดร้าย ความรุนแรง หรือความอดอยากที่พวกเขาเผชิญในประเทศบ้านเกิด มันไม่เคยหายไป และนักวิเคราะห์หลายคนก็มองว่าสาเหตุที่จำนวนผู้อพยพมันลดลง เพราะอยู่ในช่วงของการรอดูลาดเลาว่าการสิ้นสุดของ Title สี่สิบสอง สรุปแล้วมันส่งผลกระทบต่อการขอลี้ภัยมากน้อยแค่ไหน และอีกไม่นานก็จะเริ่มมีจำนวนผู้อพยพเพิ่มขึ้นตามปกติ ขณะที่ช่วงเวลาแห่งการเลือกตั้งครั้งต่อไปของสหรัฐก็กำลังใกล้เข้ามาทุกที ซึ่งแน่นอนว่าการรับมือกับปัญหาผู้อพยพก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวชี้วัดคะแนนนิยมของทั้งคู่ได้ไม่น้อยเช่นกัน